สวัสดีทุกคนอีกหนึ่งรอบนะคะ หัวข้อวันนี้ที่โค้ชเตรียมมาคือ what I love about you what I love about you อะไรที่ฉันรักเกี่ยวกับเธอ what I love about you อะไรที่ฉันรักเกี่ยวกับเธอนะคะสิบข้อที่โค้ชเตรียมมาค่ะ เริ่มจากข้อที่หนึ่งข้อที่หนึ่งคืออะไรรู้ไหมคะ You make time for me. You make time for me ข้อที่หนึ่ง You make time for me คือ You make time for me ก็คือคุณน่ะหาเวลาให้ฉันเสมอ ไม่ว่าจะยุ่งขนาดไหน ก็ you make time for me หาเวลาให้ฉันเสมอ ข้อที่สอง You are honest with me. You are honest with me. You are honest with me คุณซื่อสัตย์กับฉันเสมอนะคะ คุณซื่อสัตย์กับฉันเสมอนะคะ ข้อที่สองนะคะ ข้อที่สามค่ะ You make me happy. You make me happy. You make me happy คุณทำให้ฉันมีความสุขนะคะ ข้อที่สามคุณทำให้ฉันมีความสุขนะคะ ข้อที่สี่เลยค่ะ You hold my hand. You hold my hand คุณคิดถึงวันที่คุณเสียใจเศร้าใจหรือว่าแบบ มีคนแบบมากุมมือคุณไว้ปลอบใจ หรือวันที่คุณแบบเดินข้ามถนนมีคนจูงมือเห็นไหม You hold my hand มันให้ความรู้สึกอบอุ่นเนี่ย You hold my hand คือคุณแบบจูงมือฉันไว้กุมมือฉันไว้นะคะ นี่คือข้อที่สี่ข้อที่ห้านะคะนี่เป็นสิ่งที่น้องหมีทำกับโค้ชอยู่ค่ะ เห็นน้องหมีทำกับโค้ชไหมคะ ข้อที่ห้าคืออะไรรู้ป่ะคะ You cuddle cuddle me. You cuddle me คำว่า cuddle คือการกอดด้วยความรักใคร่นะครับนะใครที่มีแฟนแบบชอบกอดไงนะ You cuddle me คุณกอดฉันด้วยความรักใคร่ไหมเป็นสิ่งที่ฉันรักเกี่ยวกับเธอนะ ต่อไปข้อที่หกเลยค่ะ อบอุ่นมาขนาดนี้แล้วนะคะ ต้องมีอีกหนึ่งอย่างที่ทำให้คนเราอบอุ่นมากขึ้น คือข้อที่หกคือ You are funny. You are funny. Funny คือคุณเป็นคนตลกสนุกนะ You are funny คุณเป็นคนสนุกสนาน You are funny นะคะอ่าข้อเจ็ดเลยค่ะ You are always there for me. You are always there for me คุณน่ะคอยแบบอยู่ตรงนั้นเพื่อฉันเสมอเลย ไม่ว่าฉันจะมีเรื่องทุกข์ใจมีปัญหาอะไรก็ตามแต่หันมาทีไรก็เจอคนคนนี้ You are always there for me คุณอยู่ตรงนั้น เธออยู่ตรงนั้นเพื่อฉันเสมอเลยนะคะ ข้อที่แปดค่ะ You put my happiness first. You put my happiness first ในข้อที่แปดคำว่า you put my happiness first แปลว่าอะไร เธอเลือกที่จะให้ความสุขของฉันก่อนเสมอ You put my happiness first คุณเลือกที่จะให้เธอหรือคุณเลือกที่จะให้ความความสุขกับฉันก่อนเสมอ โดยที่เขาทำสิ่งนั้นสิ่งสิ่งนั้น โดยที่เขาไม่ได้แบบทุกข์ทรมานหรือโดนบังคับนะเป็นความสบายใจของของของเขาจริงๆ You put my happiness first คือคุณให้ความสุขของฉันก่อนเสมอเลย ข้อที่เก้าค่ะ ข้อที่ เก้า นะคะ You smile when you look at me. You smile when you look at me. เธอยิ้มตอนที่ฉันตอนที่เธอมองมาที่ฉัน You smile when you look at me. เธอยิ้มตอนที่เธอมองมาที่ฉันนะคะคุณเราสามารถแยกแยะได้นะคะ เขาบอกว่าเพราะว่าสายตามันหลอกกันไม่ได้นะคะ <laughs> เพลงเขาว่าอย่างนั้นนะคะ You smile when you look at me คือเธอยิ้มตอนที่เธอมองมาที่ฉันนะคะ แล้วข้อสุดท้ายเลยค่ะ ข้อที่สิบนะคะ ข้อที่สิบเลยนะคะเขาบอกว่า ข้อที่สิบคืออะไรรู้ไหมครับ You make me feel like I am a better person. You make me feel like I am a better person. You make me feel like I am a better person. เธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนว่าฉันเป็นคนที่ดีขึ้น คุณลองคิดดูนะถ้าคุณคบกับใครสักคนหนึ่งอยู่กับใครสักคนหนึ่งมีความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งแล้วไอ้ความรู้สึกที่เขาทำให้เราเป็นคนแบบเป็นคนที่ดีขึ้นอ่ะเพราะว่ามันจบในทุกอย่างเลยนะนึกออกไหมคือมันเพราะมันมีความสุขความสบายใจอยู่นั้นหมดแล้วนะ You make me feel like I am better person. เธอทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันเป็นคนที่ดีขึ้นนะคะ เอาละค่ะ นี่คือประมาณนี้ค่ะหวังว่าหวังว่าทุกคนจะชอบนะคะอย่าลืมมาฝึกกันค่ะ เอาข้อความเหล่านี้ไปบอกคนสำคัญของคุณนะคะ ก็เล่าให้กันฟังบ้างนะคะ ว่าชอบประโยคไหนใช้ประโยคไหนนะคะ เจอกันใหม่ในในไลฟ์ครั้งต่อไปนะคะ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ แล้วเจอกันนะคะ วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ